And how about that then?
Some
Prominent
เมื่อเซอร์จิม เซวิลหรือที่ชาวอังกฤษรู้จักในนามของจิมมี่เซวิลเสียชีวิตลงในวัย
the
84 ปี พิธีศพของเขาถูกจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่เทียบเท่าผู้นำประเทศ โดยมีประชาชนชาวอังกฤษหลายพันคนเข้าร่วมพิธี เพื่อแสดงความไว้อาลัยให้กับพิธีกรที่เป็นขวัญใจของชาวอังกฤษมายาวนานกว่า 40 ปี และกลายเป็นสัญลักษณ์ประจำของทั้งสำนักข่าว BBC และวงการโทรทัศน์อังกฤษ
ITV has
แต่เวลาผ่านไปเพียงไม่ถึง 1 ปี ภาพลักษณ์ของคุณลุงผู้ใจดีร่าเริงในรายการโทรทัศน์สำหรับเด็ก หรือพิธีกรรวยอารมณ์ขันในรายการดนตรีป๊อปยุคบุกเบิกของ BBC ก็ถูกทำลายลงอย่างสิ้นเชิง เมื่อสถานีโทรทัศน์ ITV ของอังกฤษ ได้เผยแพร่รายการสารคดีเปิดเผยเรื่องราวในอีกแง่มุมหนึ่งของลุงจิมมี่ นั่นก็คือการที่เขาได้ก่อคดีล่วงละเมิดทางเพศเด็กสาวจำนวนมาก ตลอดช่วงเวลาของการใช้ชีวิตในฐานะดาวเด่นแห่งวงการโทรทัศน์อังกฤษ โดยรายการดังกล่าวได้ไปสัมภาษณ์ผู้ที่ตกเป็นเหยื่อของเซอร์จิมจำนวนหลายคน ซึ่งส่วนใหญ่มีอายุต่ำกว่า 15 ปี ในขณะที่พวกเธอถูกล่วงละเมิดทางเพศ และเพียงไม่กี่วันหลังจากการเผยแพร่สารคดีสุดอื้อฉาวดังกล่าว ก็มีเหยื่อของเซอร์จิมจำนวนมาก ปรากฏตัวเพื่อยืนยันว่าพวกเธอก็เคยถูกพิธีกรดังลวนลาม หรือแม้แต่ข่มขืนเช่นเดียวกัน โดยจนถึงขณะนี้ผู้ที่อ้างว่าเป็นผู้เสียหายในคดีดังกล่าวมีมากกว่า 200 คน ถึงแม้ว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจจะดำเนินการสอบสวนอย่างเป็นทางการแล้วเพียง 14 คดีก็ตาม
Giving girls away. Lessons savers. I'm going to get some down here.
The BBC has responded to
การเปิดโปงเรื่องอื้อฉาวของเซอร์จิมในครั้งนี้ ไม่ได้ทำลายชื่อเสียงและความเป็นขวัญใจผู้ชมที่เซอร์จิมสั่งสมมานานหลายสิบปีลงในพริบตาเท่านั้น แต่สำหรับสถานีโทรทัศน์ BBC ผู้เป็นต้นสังกัดของพิธีกรดัง ก็ตกเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักที่สุดในรอบหลายสิบปีเช่นเดียวกัน แน่นอนว่าภาพลักษณ์ของสถานีโทรทัศน์ BBC ได้รับความกระทบกระเทือนอย่างหนัก จากคดีล่วงละเมิดทางเพศของพิธีกรผู้เป็นเสมือนสัญลักษณ์ของช่อง แต่สิ่งที่ดูจะสั่นคลอนความน่าเชื่อถือของ BBC ยิ่งกว่า ก็คือข้อเท็จจริงที่ว่าสถานีอาจมีส่วนช่วยในการปกปิดความประพฤติของเซอร์จิม หลักฐานที่ชัดเจนที่สุดในประเด็นดังกล่าว ซึ่งทำให้ BBC ถูกโจมตีอย่างหนัก ก็คือการที่รายการ Newsnight ซึ่งเป็นรายการสารคดีเชิงข่าวของเซอร์จิมเอง ได้จัดทำเทปพิเศษเจาะลึกข้อกล่าวหาเกี่ยวกับการล่วงละเมิดทางเพศของอดีตพิธีกรรายการ และมีแผนจะออกอากาศเพียงไม่กี่วัน ก่อนรายการรำลึกถึงจิมมี่เซวิลที่ทาง BBC จัดฉายในช่วงคริสต์มาส แต่ Newsnight เทปนั้นกลับถูกระงับการฉาย โดยทางสถานีอ้างว่ามีปัญหาด้านเทคนิคเสียง และข้อกล่าวหาดังกล่าวก็มีน้ำหนักไม่เพียงพอ
Cooperation between
นอกจากนี้หลายฝ่ายยังโจมตีว่า BBC อาจไม่เพียงมีส่วนช่วยปกปิดความผิดของเซอร์จิม
the BBC's reputation integrity
หลังการเสียชีวิต
is one of its most precious assets.
ของเขาเท่านั้นแต่ยัง
And
There is no question that what Jimmy Savile did
รู้เห็นในพฤติกรรมที่ไม่ เหมาะสมของเขามาก่อนหน้านี้เป็นระยะ เวลานาน
and the way the BBC
เนื่องจากเซอร์จิมเคยถูกกล่าวหาในประเด็น
behaved.
In view of all the recent allegations, how likely do you think it is that sexual abuse...
นี้หลายครั้งในช่วงที่เขายังมีชีวิต อยู่แต่เขายืนกรานปฏิเสธมาโดยตลอด และ BBC เองก็เพิกเฉย
I don't yet have enough of a picture to know whether it was endemic.
ต่อข้อกล่าวหานี้ เช่นเดียวกัน
But the key question for me is,
บทพิสูจน์สำคัญของ BBC เพื่อให้องค์กรสามารถเรียกความเชื่อมั่นคืนมาจากผู้ชมทั่วประเทศได้อีกครั้ง จึงอยู่ที่ว่าทางผู้บริหารจะสามารถดำเนินการสอบสวนคดีอื้อฉาวครั้งนี้ ได้อย่างโปร่งใสไร้ข้อกังขา เช่นที่บอร์ดของ BBC ได้ออกมายืนยันก่อนหน้านี้หรือไม่